สวัสดีครับจากเพจร้านช่างหนุ่มนะครับร้านหนุ่มดีเฮสวิตนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสเอาเจ้า CT 125 มาลองนะครับ เอามาลงทางดินดูนะครับ ดูสมรรถนะในการใช้งานมันเป็นยังไงบ้าง โดยทั่วไปเลยนะรูปแบบหรือว่ารูปทรงรถคันนี้นะครับมันออกเป็นแบบ แนวท่องเที่ยว เอนดูโร สามารถวิ่งได้ทั้งทางดินแล้วก็ทางดำนะครับทางทุรกันดาร ถือเป็นรถที่ใช้งานได้กว้างมากเลยนะครับ จากที่ลองขี่มาเมื่อกี้นี้นะครับ ในส่วนตัวผมเองนะครับผมสูง665และ68นี่นะครับ หนัก70กว่า ถ้านั่ง ผมว่าเบาะมันในสำหรับตัวผมนะครับ ก็เบาะมันยังไม่ตอบโจทย์เรื่องเบาะนะครับ แล้วก็ส่วนท่าในการยืนกับขี่นี่ถือว่าได้เลยนะครับยืนกับขี่ ได้แต่เวลายืนนะครับปกติ ผมจะต้องหนีบรถ เพื่อข้ามสิ่งกีดขวางนะครับแต่ เนื่องด้วยท่อมันดูท่อ แต่เขาก็กันร้อนมาให้นะครับ เวลาข้างขวาจะมีปัญหาเรื่องการหนีบรถนิดนึงนะครับ ความสูงของแฮนด์ก็ได้เลย ในการขึ้นที่ชันก็ดีเลยครับลงก็ช่วงยุบเพียงพอเลยครับสำหรับคนเดียวนะครับคันนี้ก็มีติดแหลกเพิ่มนะครับ ถังน้ำมันแล้วก็มีกันลมข้างหน้า ถือเป็นรถที่ ขี่สนุก ที่ตอนขี่เข้ามานะครับก็จะมีทางที่เป็นทางดินทางน้ำทางลงโคลนบ้างนะครับก็ถือว่าช่วงล่างความกว้างของยางความสูงของยางแล้วก็ลายยางนี่ถือว่าผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ดีเลยนะครับ แต่มันต้องอยู่ที่การใช้คันเร่งด้วยนะครับ เป็นรถที่ใหม่แต่มันจะมีเรื่องตอนถ้าคนชอบฟรีรันนะครับเดินทางอย่างจะไปเชียงใหม่จะไปกอเซโลอะไรเงี้ยจะเข้าพื้นที่ ผมว่ามันจะมาเหนื่อยช่วงตอนเราฟรีรันนะครับมันก็อยู่ประมาณ100วิ่งอยู่100บวกลบนิดหน่อยนะครับอันนี้ไม่รวมสัมภาระนะครับ แต่ส่วนเข้าป่านี่ ขึ้นกอเซโลอะไรเงี้ยที่กำลังนิยมกันก็คือได้เลยนะครับคันนี้ก็มีติอีกนิดนึงผมเป็นสายช่างด้วยนะครับผมเจอกับเวฟที่มีปัญหาบ่อยๆคือเรื่อง ที่พักเท้า เขาไปยึดติดกับตัวแข้งนะครับใต้แข้งเวลามีการกระแทกแรงๆส่วนมากแข้งจะร้าวก่อนเลยนะครับงั้นก็ระวังกันด้วยนะครับหรือว่าจะหาอะไรปิด ใต้ท้องก็ดีนะครับสายลุยนี่ก็โอเคคือระวังเรื่องตอนล้มที่พักเท้ากระแทกอย่างเดียวโอเคก็มาดูตรงดูรายละเอียดที่พักเท้าแล้วกันนะครับมันมีปัญหาที่ว่าเวลาเวฟพวกเวฟ ที่ผมเจอลูกค้ามาคือบางทีไปเฉี่ยวฟุตบาท แล้วพอนี่มันกระแทกตรงนี้ปุ๊บแข้งร้าวแต่ตัวนี้มีข้อดีว่าเขาแก้มาจุดหนึ่งคือว่าตัวนี้เวลาล้มอ่ะที่พักเท้ามันพับ มันลดแรงไปได้นะครับขับได้และที่พักเท้านี้สามารถแกะยางได้นะครับ แล้วก็ทีแรกว่าคิดว่าตัวนี้มันน่าจะช่วยเรื่องการกระแทกใต้ท้องได้นะครับ แต่พอก้มดูแล้วตัวนี้มันก็ยังไปยึดติดกับ ไอ้เหล็กที่พักเท้าเหมือนเวลาเรายืนบนเครื่องนะครับเราก็จะยืนบนนี่เลยบนเครื่องเลยเวลาเรายืนนะครับแต่อย่างเดียวเองเรื่องนี้แหละ Honda คือเขาไม่ได้แก้ตรงที่พักเท้ามาให้ไม่มีจุดยึดอื่นนะครับก็ยึดแข็งเลย แต่โดยรวมแล้วถือว่าคันนี้น่าขี่มากเลยครับเป็นรถที่ใช้งานได้กว้างจ่ายตลาดได้ท่องเที่ยวได้แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันเขาให้มา 125 cc เนี่ยผมว่าถ้าจะในเรื่องการประหยัดมันก็เป็นรถที่ประหยัดเลยนะครับงานเครื่องความเงาของแข้งเครื่องมันก็ต่างจากเวฟไปนะครับมาให้งานชิ้นงานมาดี ที่พักเท้า ช่วงยุบที่มากขึ้นกองเขาก็หลบมาข้างหลังเลยสามารถลงน้ำได้เลยครับถึงนี่เลยก็นี่แหละครับเป็นรถที่น่าขี่ใหม่สวยขี่สนุกในรถราคาเท่านี้นะครับกับของที่ให้มา ความประหยัดน้ำมัน100 ซีก็ถือว่า คุ้มอยู่นะครับตอนเปิดตัวจะไม่ผิดมันอยู่ประมาณ 80,000 กว่านะครับแต่เวลาราคาขายนี่อยู่ประมาณที่ 90,000 กว่า มี ข้อเสียอย่างหนึ่งเวลาผมเดินทางบ่อยอ่ะเวลาเรา free run กันนะครับเรื่องโซ่ที่ติดรถมาเป็นโซ่ที่เป็นโซ่มี O-ring ครับ มันจะมีปัญหาเวลาเรา free run ไปน้ำหนักบรรทุกด้วยบางเส้นทางต้องขึ้นเขาด้วย มันยืดบ่อยมากเลย ก็ทุกเช้าต้องคอยเช็คโซ่นะครับเพื่อนๆที่เอาไปใช้นะก็เปลี่ยนโซ่เป็น O-ring ดูนะครับ ส่วนยางนี่เขาให้มาเป็นยางแบบ 50-50 ความนุ่มนี่ใช้ได้เลยนะครับบนถนนดำลงโคลนก็ไม่มีอาการที่จะปัดหรือเป๋นะครับ ถือเป็นยางที่ใช้ได้มีความนิ่มด้วยนะครับ ก็ระบบเบรกก็เป็นดิสเบรกหน้าหลังนะครับเนื่องจากมันเป็นรถใหม่ด้วย เบรกนี่นุ่มมากเลย control ง่ายนะครับ เบรกหน้าหลังเลย ชอบมากเมื่อกี้ลงมาทางที่ค่อนข้างชันนิดนึงนะครับเวลา รถมันทิ้งตัวลงมาข้างหน้าแล้วโช้คมันกระแทกเวลาเจอหลุมเลยเจอเนินเนี่ย มันพอเลยนะครับ พอเลยไม่ตีลังกาส่วนเรื่องน้ำหนักตอนเรา control รถ ผมว่าตัวเนี้ยเวลาเราเข็นน่ะเวลาเราเข็นน่ะมันจะหนักกว่าพวกเวฟพวกอะไรนิดหน่อยนะครับ แต่เวลาเราขี่แล้วอ่ะการเข้าโค้งการพลิกการยืนขี่ ก็ตรงนี้มันน้ำหนักตรงนี้ไม่มีผลเลยนะครับ ก็มาดูช่วงยุบ ของโช้คหน้านะตัวนี้ก็ให้มา 4.3 นิ้ว และบังโคลนทีแรกก็โอ้ให้บังโคลนเหล็กมาเลยนะครับ แข็งแรงมาก แต่ว่าบังโคลนเหล็กตัวเนี้ย มันก็มีข้อดีตรงนั้นมันเป็นเหมือน balance โช้คหน้าไปในตัวเลยนะครับ ให้มาที่ แข็งแรงมาก ส่วนโช้คหลังก็ มากกว่าเวฟนิดนึงนะครับ มันก็ได้ยุบอยู่ประมาณ 3.5 นิ้วในโช้คหลังนะครับ แต่เคยขี่เวฟ ถือว่าตัวเนี้ยทั้งวิ่งผ่านลงหลุมผ่านลูกหน้านี่ แตกต่างค่อนข้างที่เยอะด้วยนะครับ อาจจะเป็นโดยเพราะว่าน้ำหนักรถที่มากกว่านะครับ เวลาลงหลุมลงอะไรมันจะมีแล้วก็โช้คยาวกว่า มันจะซับแรงได้ดีกว่า รถนิ่งกว่า ความสูงของใต้ท้องเนื่องจากโช้คมันที่ยาวกว่านะครับ มันสูงกว่าแน่นอนแล้วนี่เขามีกันนี่มาให้ด้วย กันใต้เครื่องกระแทกนะครับ มากับโรงงานเลยนะครับ ครับผมก็ CT 125 นะครับสำหรับสายท่องเที่ยวที่เป็นสาย adventure นะครับ ผมว่าคันนี้นี่เหมาะมากเลย ประหยัดน้ำมัน รถมันไม่หนักมาก พาคุณไปในทุกๆที่ที่คุณอยากไปได้เลยนะครับ ไม่ว่าทางจะยากแค่ไหนจะสูงแค่ไหนนะครับ CT 125 นี่พาคุณไปได้แน่นอน